วัสดุพลาสติกหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่พลาสติก
ทำจากธรรมชาติหรือเปล่าครับ
ก็ถือว่าธรรมชาติครับ
ก็ถือว่า
เป็นไม้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
เหล็กใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
เหล็กก็ไม่ใช่ไม้ก็ไม่ใช่
หินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตั้งอยู่ในสนามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อุ้ยรู้เลย
รู้เลย
อะไรครับ
อยู่ตรงเสาธงใช่ไหมฮะ
สนามของ
น่าจะใช่นะ
สนามของบ้านคนทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อุ้ย
เขาเรียกอะไรหินอะไรพี่มีคำว่าหินอยู่ในนั้นไหมครับ
มีครับ
ม้าหินม้าหินอ่อน
ถูกต้องครับ
เออ ม้าหินอ่อน
ใช่ใช่ใช่
เรายังมองมันหินจัดสวนอยู่ อ๋ออ๋อนึกว่ามันสามพยางค์นะนะ
ใช่ไงม้าหินอ่อนไง
เมื่อกี้แบบม้าหินเขาจะม้าหินอ่อน
ก็เลยตอบได้เป๊ะเลยไม่มันม้าหินอ่อนด้วย
เออ
จอบวงการ
คิดไม่ออกนะ นี่คิดไม่ออกนะเอาจริงไม่ออกม้าหินอ่อนเป็นคำที่ยากมากเหมือนกันนะ
เป็นหินตกแต่งสวนอยู่เลยเนี่ย
จริง
เขาก็เรียกม้าหินอ่อนกันแต่ว่า ไม่คิดกันไม่ค่อยถึงหรอก
เฮ้ยมันเป็นคำที่เราไม่ค่อยพูดเลยนะม้าหินอ่อน
อาจจะไม่ใช่คำนี้เนาะ
เออท่านนึกผมก็เริ่มเบนช์อะไรเงี้ย
เหมือนผมเหมือนผมครับผมเบนช์เบนช์
เออเหมือนผมเหมือนผมผมก็ bench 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 ผมจะเป็นนี่ marble bench
โอ้ยมีลายมีตารางหมากรุกด้วย
ใช่ใช่